ยังไม่ได้เปิดเลยพี่
เหมือนแอดพลอยเพิ่งเปิดไปไม่นานเองนะลูกค้า 521 อ่ะ
ใช่เหมือนจะมีเพิ่งเปิดไปเร็วๆนี้ขอดูรีวิวหลังบ้านได้นะพี่นะ
ใช่
สินค้าล็อตล่าสุดสวยผมบอกเลยขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลย
ได้ไหมเอ้ายังไม่ขาด โอเค ฝั่งไหนฝั่งนู้น อ่ะไปเลยเปิดเลยเปิดเลย ว้าว สีสันดีเลยลูกค้ามีทุกเฉดเลยแม่ วิอยากดูงานแล้วแป๊บหนึ่งลูกค้าขออนุญาตใกล้ๆกล้องเลย อึ๊บ นี่ปึ้ง นี่จ้ะ นี่จ้ะลูกค้าสเวตเตอร์เด็กนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นคอกลมเนาะจริงๆมันจะมีแยกเป็นตัว hood ด้วยนะลูกค้า hood จะเป็น316เนาะ งาน hood จะเป็นตัว GOLSE-317A นะลูกค้าอุ้ยอันนี้สวยมากอันนี้พูม่าสกรีนพูม่าทั้งตัวเลย
ใช่ <coughs> พูดแล้วจะหาว่า spoil ลูกค้าเอาจริงงานสเวตเตอร์ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นตัว hood หรือว่าตัวคอกลมงานญี่ปุ่นแบรนด์ออกเยอะมาก
แบรนด์เยอะมากจริง
ยิ่งเป็นงานเด็กนะลูกค้านะ
ใช่ อุ้ยโมโจโจ ลูกค้าจริงจังปะเนี่ย จริงดิใช่เลย ลูกค้าแบรนด์นี้แพงนะ
ใช่
เนี่ยโมโจโจอ่ะลูกค้าค่ะเป็นแบบอันนี้เหมือนจะเป็นfeel เหมือนเบสบอลหน่อย ลูกค้า
เพลงอะไร
นะคะ โคตรนานเลยอ่ะเพลงนี้ <laughs>
แล้วเพลงนี้สวยนะเนี่ย
อุ้ยน่ารักเนาะลูกค้างานคาไซส์นะคะตัวนี้อาจจะได้ถึงประมาณเด็ก10 ขวบเลย นะคะอุ้ย baby doll baby doll ตัวนี้นางมาในแบบซิปหน้านะคะมาในแบบซิปหน้าด้านหลังเขียนว่า
LG
โอ้ยอันนี้ป้าย
ด้านหลังสกรีน
Tom and Jerry
Wonderful Baby Doll นี่ Tom and Jerry ค่ะสวยมากเลย แม่เนี่ยถ้าพวกงานแบรนด์ขึ้นห้างอย่างเงี้ยแพงนะ ลูกค้างานแพงนะ นะคะราคาดีมาก
นี่อันนี้พูม่า
เฮ้ยพูม่าอีกตัวเหรอ
big logo แล้วดูมีป้ายให้ด้วย
สวยเลย นี่ น่ารักอ่ะ
อุ้ยนี่
แก๊ปค่ะ
ไดโนเสาร์
แก บ ไดโนเสาร์ <laughs> ไดโนเสารัส นะคะ อุ้ยลูกค้าจำนวนชิ้นเยอะจริงไม่เล่นนะคะเยอะมากหนูโชว์ได้แบบ อาจจะเร็วๆไวๆหน่อยนะลูกค้า
มิกกี้เฮาส์ค่ะ
มิกกี้เฮาส์ครับผม
อะไรนะ มิกิเฮา แบรนด์ลูกค้า
เนี่ยลูกค้าดูงานน่ารักนะเอาจริง
งานน่ารักจริงลูกค้าจ๋า
โค้ด317จะมีช่วง
เท่าไหร่อ๋อ2,500
สิ้นปีที่แล้วใช่ไหมที่แบบลูกค้าจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะมากๆเลย
เยอะมาก
ตัวสเวตเตอร์คอกลมเด็ก90 โล ตอนนั้นราคาเท่าไหร่นะ
จริง ตอนนั้นหุยนานจำไม่ได้อะ 4,000 ป่ะหรือไม่ถึงหรือ 3,900 ไม่ชัวร์นะลูกค้า
ใช่ น้องแพรตอนนี้เป็นราคาปกติหรือเปล่าหรือว่าเป็นโปรโมชั่นครับ
รีวิว โปรค่ะโปร
โปรเท่าไหร่
โป จากปกติ
3,500จากปกติ 4,200
4,200
3,500 บาทจากปกติ
4,200 บาท
4,200 บาท
ใช่ครับจาก 4,200 นะคะลูกค้าลดไปเยอะมากนะอุ้ยมาลีน่ารัก ดิสนีย์ค่ะตัวนี้เด็กหญิงเด็กชายเลยนะคะ มารีมารีมารี นะคะแม่แม่ น่ารักอ่ะ
มารีเป็นอะไร
มารี
มารีเป็นเกมเมอร์ค่ะ
นี่
จบแล้วมุกมาริวาน่า
<laughs>
ไปไหนกันก็ไม่รู้
มารีด้วย นี่น่ารัก
เอาจริงตัวนี้ราคาดีลูกค้า
แบรนด์อะไร
จำนวนตัวเขาจะอยู่ที่ประมาณ 450 ถึง 500 ไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
500 500
เพราะ
500 เลย
ว่าของผู้ใหญ่มันก็250แล้วอันนี้ก็บวกทบอีก
ใช่เคยมีลูกค้า นับได้ประมาณ500หน่อยๆผมตีให้สักประมาณ500บวกลบแล้วกัน
ใช่ เยอะนะ
500 ตัวบวกลบโดยประมาณลูกค้าตัวนี้90 กิโลราคา 3,500 จากปกติ 4,200
ใช่แล้วครับผมจากราคา 4,200 บาทนะลูกค้าจ๋า วิดีนะลูกค้างานแบบโอเคเลย cutting ดีคุณภาพผ้าดีผ้า feel แบบ cotton อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า
คัดงานหัวจ๋าๆได้ด้วยความที่จำนวนเยอะจริงๆนะลูกค้านะใครไม่อยากซ่อมไม่เป็นไรตีเป็นงานหางไปเลยแต่ถามว่างานหางทำราคาขายได้ไหมขายได้
อุ้ย เอ็ดวิน
ทำราคาได้ เนี่ยเอ็ดวิน
เอ็ดวินนะคะตัวนี้
เพราะงานแบรนด์จ๋าป้ายสวยๆปีสวยๆนะลูกค้านะสภาพงานสวยๆก็ตีเป็นงานหัวจ๋าไปเลย
ใช่
นี่ เหลืองตอด
เหลืองตอดเลย <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะลูกค้า
ใช่ลูกค้างานน่ารักมาก
สกรีนมันเป็นพวกแบบของเด็กกันเนาะแม่เห็นความต่างของผู้ใหญ่ปะญี่ปุ่น
ใช่
ของผู้ใหญ่จะเป็น feel แบบโทนแบบโทนสีสีเดียวหรือไม่ก็ไม่แบบ ยังไงอะสกรีนไม่เยอะมากเท่าไหร่ลูกค้าแต่เป็น feel แบรนด์
สกรีนไม่เยอะปักไม่เยอะ กลับกันนะดูของเด็กสิ
ของเด็กแบบโอ้โหฉ่ำมากนี่
ใช่ไหม
สกรีนฉ่ำเลย
เพราะเด็กต้องมีสีสันไง
ใช่เนาะใช่ไหมนี่ ร่าเริงเป็น feel แบบแสดงถึงความเป็นเด็กน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย จำนวนชิ้นเยอะจริง
มีค่ะ
อะไรลี
ลีครับผมเอาสิ
โหเยอะมากเลยอะลูกค้าหนูต้องแบบขอโกยๆหน่อยนะนี่ จะได้ไปให้ลูกค้าเห็นช่วงกลางผ้าด้วยอย่างเงี้ยลูกค้า จำนวนชิ้นมันเยอะนะคะ นี่อุ้ย
Uniqlo collab พีนัทจ้า
Uniqlo collab จ้า collab เลยนะ
พีนัท
peanut butter นี่อุ้ยน่ารักมากลูกค้ามันมีพวกงานซิปหน้าติดไปหน่อยนะ ซิปหน้า half zip อะไรอย่างงี้
นี่อันนี้ของ Uniqlo ครับผม
เอ อสวย
แล้วดูป้ายเอาสิ
ป้ายอะไรอุ้ยป้ายยูทีด้วย
งานเด็กกับลูกค้าขึ้นชื่อว่างานญี่ปุ่นแบรนด์จ๋าแน่นอน
ใช่
ถ้าใครเคยเห็นแบบเห็นวีเห็นพี่พลอยเห็นพี่พิงค์เห็นตะวันเปิดนะพวกงานอะไรนะไหมพรมบางไม่ใช่ไหมพรมบางเขาเรียกว่าอะไรรวมบาง
อะไร รวมบาง
รวมบางเด็กสเวตเตอร์เด็ก
เด็ก
กางเกงเด็กอะไรเงี้ยลูกค้าคือแบรนด์ออกฉ่ำมากยิ่งเป็นงานญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่ แบรนด์ออกฉ่ำแน่นอนลูกค้าจ๋า
คือตัวอะไรอะแต่ว่ามันเหมือน
ฮะ
เออแต่ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
Toy Story หมดอะ
Toy Story
อุ้ย
นะ
ไม่บอกเลย เมื่อกี้นั่งอ้าซะ มันลงแล้วไง
อุ้ยนี่ โอ้ลูกค้าน่ารักอ่ะ
นี่โอ้น่ารักจริง จำนวนชิ้นเยอะผ้าก็ตำหนิมีไหมก็มีแหละเปอร์เซ็นต์นะแม่ตามสภาพงานเนาะนะคะมีขุยมีเปื้อนมีเหลืองมีขาดเงี้ยนะคะประมาณ 1-20% นะจ๊ะ
สเวตเตอร์ลูกค้าตำหนิก็เหมือนงานผู้ใหญ่เลย เนื้อผ้าสเวตเตอร์ใช่ไหมส่วนมากก็ ตำหนิที่จะเจอในกระสอบเป็นแบบขุยผ้า
ใช่
แต่ก็นั่นแหละ
นะคะ
ทำความสะอาดง่ายง่าย
อุ๊ยอันนี้มินเนี่ยนน่ารักมากมินเนี่ยนน่ารักมากเลยนี่ค่ะ ลูกค้างานลิขสิทธิ์การ์ตูน นะคะงานแบบงานแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
ไหน
กวางเรนเดียว
กวง
<laughs> กวาง
เรนเดียร์เรนเดียร์
โอ๊ย มองไงให้เป็นนกฮูก
หนูบอกรหัส CS ยังคะอันนี้
อย่าพึ่งใจอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อุ๊ยอันนี้ของแก๊ปค่ะ อุ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะนะอันนี้ของวิเป็นของแก๊ปนะจ๊ะเป็นแก๊ปเนี่ยแบรนด์แก๊ป ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา สวย งานสวยคัดหัวเยอะแต่วิว่าไอตัวของโกดอะลูกค้าผ้าสะอาดนะ ผ้าสะอาดเราขุยก็ไม่ค่อยเจอด้วย
ใช่ อุ๊ย อุ๊ยแพ้อะไรแบบนี้มากเลยแบบ
อะไรคืออะไร
นี่
ว้าวเล่นทั้งวันเลย
ว้าว
นี่ลูกค้า เป็นสกรีนไม่ใช่เป็นงานปัก ด้านหน้าแบบนี้ดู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 
โอ้ยสวยนะ
นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย
เก๋ๆลูกค้าน่ารัก ของเด็กของผู้ใหญ่ นะคะลูกค้าก็ มีงานคล้ายๆกันอะนะ ลูกค้าถ้าเป็นงานเด็กลืมแจ้งของลูกค้าของเด็กกับลูกค้าเขาจะไม่ได้แยกเพศให้นะแต่มีลูกค้าชอบพิมพ์มาถามว่า มีแยกชายล้วนไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าไม่ได้มีแยกชายล้วนนะ งานก็จะค้ากัน นะคะ อันนี้ของอะไรโอ้แบรนด์เหมือนกันอันนี้ก็แบรนด์ลูกค้าไปตรวจเช็คแบรนด์ได้เลย นี่อุ้ยพี่นัทมาอีกแล้วน่ารักนะคะ งานแบรนด์งานสกรีนเนาะงานสกรีนงานคลาสไซส์เลยนะจ๊ะนี่อุ้ยนี่น้องหมีน้อยน่ารัก อุ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ปวดท้อง <laughs> มาแล้วอุ้ยเอลซ่าเอลซ่าเอลซ่า อุ้ยลูกค้าน่ารักมากแล้วเป็นของ H&M นะ
เป็นงาน collab ด้วย
เอ้ยดูดิ เอลซ่าเจ้าหญิง เรื่อง Frozen ลูกค้างานแบบพวกการ์ตูนเยอะมากเลย
กินหมูกระทะด้วยกันไหม
เหมือนเราเหงายังไงก็ไม่รู้นะคะลูกค้ามา
แต่งานน่ารักจริงต้องยอมรับเลย
แม่ งานน่ารักเนี่ยดูดิลูกค้างานคลาสไซส์เลยนะคะ
เนี่ยลูกค้าใครตุนได้ตุนนะใครขายงานแนวนี้ช่วงสิ้นปีพวกสเวตเตอร์เด็กอะลูกค้าสเวตเตอร์เด็กงานรวมเด็กหน้าหนาวอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ นี่
ตุนได้ตุนเลยหรือว่าถามว่าสเวตเตอร์ขายช่วงนี้ได้ไหมได้นะ
ลูกค้า
ขายช่วงนี้ได้นะลูกค้านะ เอาจริงมันไปได้ทุกฤดูกาลแหละสเวตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นงาน hood หรือว่าเป็นงานคอกลมนะวีเนาะ
ใช่ค่ะไปได้ทุกฤดูเลยลูกค้า จริงๆก็ลูกค้า
เพราะว่าหน้าร้อนด้วยความที่งานเขาไม่ได้หนามากลูกค้างานเขามัน <coughs> งานเขาไม่ได้เป็นงานกันหนาวจ๋าเลยก็
ใช่
ใส่กันแดดกันลม
ใส่แบบ ฝนตกอากาศเย็นนี้ก็แบบซื้อให้ลูกใส่เนาะ
ใช่
นะคะเพราะว่าเด็กเด็กก็เป็นไอ้นี่เยอะนะอะไรนะโรคปวดบวมอ่ะ
<coughs> จริง
<laughs> ใช่ไหมเอ้าพูดจริง
ช่วงนี้เด็กเป็นโรคปอดบวมเยอะนะปอดเนาะ
เอ้า อากาศมันเย็นไง ถูกใช่ไหม พวกแกนี่ <laughs> เนี่ยลูกค้าดูนะ เวลาหนูกับตะวันอะไร
นี่งานน่ารักงานน่ารัก
จะบ้า อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้ Toy Story จ้า นี่น่ารักมาก <laughs> ภาษาในโลกใบนี้มี 7,102 ภาษา ได้เรื่องที่จะพูดไปเรื่อย
<laughs>
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยคนไทยพูดไปเรื่อยลูกค้า โอ
พูดคุย้ได้นะลูกค้านะพูดคุยได้
อ่ะอันนี้มิกกี้เฮาส์
มิกกี้เฮาส์มาอีกแล้วแล้วดูงานใหม่มาก
ใหม่จริง
ดูป้ายสิ
อุ้ยสวยอ่ะ
น้องแฟนพี่ขอลาด CF เลย
อันนี้ Tom and Jerry นี่
วอแหวน02
วาแหวน02ครับผมพิมพ์มาได้เลย เอาได้เลยได้เลยลูกค้า
ใครอยากรับพิมพ์วอแหวน02เข้ามาได้เลยจ้ะลูกค้ากระสอบนี้ผมจะส่งให้ฟรีด้วยเด้อ
เย้
โก317สเวตเตอร์คอกลมเด็ก90กิโลจากราคาปกติ 4,200 ตอนนี้จัดโปรโมชั่นแบบไฟลุกจัดเต็มจัดหนักเหลือ 3,500 บาทเท่านั้น
เอาเลยครับผมเอาเลย
หรือว่าใครอยากรับลูกใหม่นะลูกค้านะอยากเปิดเองอยากลุ้นเองเชื่อมือเชื่อดวงตัวเองรับลูกใหม่ไปเลยลูกใหม่วอลแหวน01ครับผม
เย้
และยังไม่พอลูกค้าวันนี้จัดโปรโมชั่น 5.5 ค่าส่ง55 บาทนั่นเอง
ว้าว
3,500 บวกเพิ่มอีก55 บาทเป็น 3,300 เป็น 3,555 บาทจัดส่งถึงหน้าบ้านเลย
เย้ นะคะลูกค้าขาวันนี้ใครอยากได้รายการไหนหรือว่าอยากหาราคาโปรไม่เจอเดือนนี้ก็ทักหาแอดมินไว้ได้เลยมีแอดมินตอบจนถึง3 ทุ่มนะลูกค้าสรุปรายการไว้ก่อนแต่พอเปิดร้านปิดร้านอะไรเสร็จก็มาเคลียร์ยอดตอนเย็นได้ไม่เกินเที่ยงคืนนะลูกค้าโอเคไหมไม่เกินเที่ยงคืนนะโปรโมชั่นนี้ไม่ได้ต่อโปรอีกแล้วนะลูกค้าค่ะให้วันเดียวนะให้แค่วันนี้วันเดียวนะ
วันเดียว
ให้แค่วันเดียวนะ
วันเดียวถึงเที่ยงคืนเท่านั้นยิ่งออเดอร์เข้ามาก่อน3 ทุ่มยิ่งดีลูกค้าได้รอบส่งวันพรุ่งนี้ไปเลย
ใช่จะได้ทันขายเนาะจะได้ทันขายนะลูกค้าจ๋านี่ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าหลายๆรายการวันนี้ก็
ใช่ครับผม
เป็นงานแบบขายดีของโกดังเลย
แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะลูกค้านะกรุงเทพและปริมณฑล สามารถเข้ารับสินค้าเองได้หรือว่าให้ทางโกดังเรียกเป็นลาล่ามูฟส่งให้ได้
ใช่จ้ะเรียกได้เลย
รับโปรโมชั่นเหมือนกันลูกค้าแต่ว่าได้เป็นส่วนลด100 บาทนั่นเอง
เลิศมากเลิศมากลูกค้าพิมพ์อะไรมา
กัน UV พี่สาวรีรัตน์กัน UV ค่ะกัน UV ตอนนี้เหมือนจะหมดหรือเปล่าเอ่ย
หมดจ้ะ
กัน UV ตอนนี้หมดจ้ะพี่
หมดทุกป้ายเลย <laughs> ลูกค้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวป้ายแพนด้าล็อตที่เข้าเนี่ยมีมาจองหรือเปล่ายังไง
เดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่ง
รออัปเดตแล้วกันลูกค้าจ๋า
เนี่ยตื่นเต้นเหมือนกันแอดมินก็ยังรออัปเดตอยู่
ใช่ เดี๋ยวรอได้เลย
จะบอกเลยว่าช่วงนี้กัน UV ขายดี เพราะอะไรดูแดดบ้านเราสิ
แดดแรงลูกค้ากัน UV มาเท่าไหร่ไม่พอขายนะ
ระวังนะลูกค้านะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศร้อนๆสมมติอยู่ข้างนอกร้อนแบบจัดเดินเข้าบ้านมาปุ๊บหยิบน้ำเย็นกระดกอึกอึกอึกช็อกก็มี ช็อกเลยก็มี
เนี่ยใกล้ช็อกแล้ว
แล้วทำไมเพลงถึง
เพลงกระตุก
สะดุด
<laughs> นี่นะลูกค้าจ๋าใครอยากได้งานสเวตเตอร์เด็กนะคะ อย่าลืมตัวนี้แนะนำเลยว่าเป็นงานญี่ปุ่นที่ ไปคัดหัวได้เยอะนะลูกค้าคัดหัวเยอะแล้วก็งานแบรนด์ก็เยอะเหมือนกันลิขสิทธิ์การ์ตูนนะคะงาน cutting เนื้อผ้าคุณภาพผ้าโอ้โหกำไรแน่นอนลูกค้าตัวนี้นะคะจำนวนชิ้นก็มา 450-500 ตัวนะคะ
อยู่ไกลไปอยู่ไกลไป
ฝากหน่อย เอ๊ะ
บอกว่าอยู่ไกลไป
นี่ <coughs> โอ้ยรู้สึกอันนี้มากเลย เริ่มมาละ
เริ่มละเริ่มละ
คนลุกละ ไปลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะหลายๆรายการวันนี้อยากสนใจอยากสั่งซื้อ <laughs> <laughs> อยากสั่งซื้อตัวไหนนะ อย่าลืมทักหาน้องแอดมินนะคะ
ใช่ครับอย่าลืมออเดอร์เข้ามานะจ๊ะลูกค้านะ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ GOLSE-317A 90 กิโลนะคะ ลูกค้าขาเนาะ
ใช่
นะคะ โปรโมชั่น 5.5 วันนี้วันสุดท้าย เพราะว่ามีวันเดียว <laughs> โอเคค่ะ
มาตะวันขอทวนออเดอร์อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ขอทวนออเดอร์
มาเลยยืนนี่
ขอแจ้งรายละเอียดเรื่องโปรโมชั่นนิดนึงลูกค้าวันนี้